เดี๋ยวถึงที่เยอะถึงหมาย
รั่วรั่ว
เรือมารับแล้วนะครับตอนนี้ ไปหมายไหนกันนะวันนี้
จะไป กินกาแฟหน้าปากอ่าวครับผม
บรรยากาศนะครับนี่ก็หมายที่จะลงเรือนะครับวันนี้
เอ้ย นี่เลยใช่ไหม
โอ้มาแล้วครับนะนะตัวเลขครับนะนะโอ้โหเป็นปลาอะไรครับเนาะ
ปรากฏว่า
ปลากดนะครับนี่ฮะ ปลากดขาวนะครับ
โอ้ได้ตัวเล็กเลยเว้ย
ตัวแรกนะครับพี่พักเปิดเรื่องนะครับเดี๋ยวรู้นะครับวันนี้เป็นไงนะครับ
โอ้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 ย
โอ้ โห
เก้าคนเก้า โอ้ยโอ้ย บังนะบังนะ
ใช้เหยื่ออะไรครับนี่เป็นจิกครับ
โอ้ย
จิกครับจิกครับ
โอ้ยกัดกัน
โอ้โหดูปลายคันกันนะนะ
โอ้ย กัด เดี๋ยวขึ้นกันเดี๋ยวขึ้นกัน
เดี๋ยวขึ้นกับผ่านกับผมนะ ผ่านเขานุ้ยแล้วโอ้ย ผ่านเขานุ้ยแล้ว
เออเดี๋ยวรุด
เออ
มันจะจิ้มรอไป
ของเราดู
โอ้ย่อยอยู่
เฮ้ยเว้ยฉลามครับ โอ้ตัวจะได้ครับนั่นนะเอาขึ้นมาเลยครับโอ้ มาอีกแล้วครับนั่นนะนี่
ตัวนี้ไม่เด้ง
โอ้โหตัวนี้ไม่มีแรงครับไม่มีแรงลากเลยตัวนี้นะครับนั่นนะ อืมอืม อืมหวานเจี๊ยบ เอาละครับนี่ครับเซียนปลากดโอ้กดหูดำครับโอ้ตัวนี้ประมาณโลครึ่งครับ โอ้ร้อยหลาร้อยหลาว
โอ้ยโดนแล้วครับนะนะ ดูไซส์หน่อยสิ โอ้โห
ได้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 
ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นี่ฮะปลากดนะฮะ
ติดรุดเร็วกล้าได้ไหม
อืม
เป็นอะไรดี
โอ้
โอ้
โหนะนะ เจอเข้าไปครับตัวนี้ ไซส์นี้ก็พอได้อยู่ครับ
โอ้ป่าโอ้ โอ้ไปเลย
โอ้ย ปลาฉลามไหมฮะ นักกับนักนักเรง
ไม่มีงานการนะ
โอ้ย
โอ้
มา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  มาแล้วครับนะนะ
เออตอนนี้เป็นโล ไป
ไอ้พี่เจ้า
โอ
โอ้ย
้
ไซส์สี่ห้าแปดสิบครับโอ้โหเฮ้ยนะนะ ยอดเลย จัดกันไปเรื่อยๆครับนะนะ
นางเม็ด
เต็มดี มือดีเต้นได้ด้วยเลยครับบรรยากาศบรรยากาศนะครับนะ
เอาปะปลาว่าจะสั่งอะไรถึงเอาสั่งว่าเจ็ดมือว่า
นี่ครับนะนะโอ้โหมาอีกแล้วครับนะนะ
จัดกันไปเรื่อย
จัดกันไปเรื่อยๆครับนะนะ
ๆโอ้ปลายอดเดี๋ยวนี้
ปลาอะไรครับนะ
ตัดแล้วตัดแล้วไปดิ
มาดูตัวนะครับลงยักษ์ลงยักษ์โอ้โหตัวสวยใช้ได้ครับ
มาแล้วครับนะนะ โอ้โหนะนะ
เรือมุนเลยเรือมุน
อือหือ ดูรอชมนะฮะ เฮ้ยตัวสวยๆฮะนะนะ กดขี้ลิงครับโอ้โห เต็ม
โอ้ยคัน ตัวใหญ่จานตอนนี้
ที่ปรากฏนะครับวันนี้เปลี่ยนแนวนะครับ ที่ปากอ่าวบันดอนนะครับบรรยากาศนะเนี่ยปากอ่าวบรรยากาศดีมากครับ มาครับมาจัดกันเรื่อยๆครับ
แรงดีจัง
โอ้โหนี่ครับลูกปรากฏครับตัวนี้
แม่มันเอาหมดแล้ว
นี่นะครับที่พักนะครับตัดมูทู่มาแล้วครับนี่ ทุกกระจายเลยครับหัวใหญ่แบบนี้ได้
เซียนมูทู่
เสียนมูทู่ครับ เสียนมูทู่เสียนมูทู่ครับตัวจะได้ครับนี้
ได้ครับนะ นี่ตัว
เอ้ยน่าโดนโดนโดนกันครับนะโอ้โหผมตัวเลยครับนะโอ้โหฝั่งนู้นก็โดนครับ ตรงนี้ โอ้โหครับนี่ครับนั่นนะ บดเบรกไอ้หวานเจี๊ยบหน่อย โอ้ โอ้โห มาแล้วครับตัวใหญ่มากปรากฏครับหมูมาแล้วครับโอ้ นี่ครับโอ้โห นะฮะปรากฏโอ้
ดูดู
โห หมูตัวนี้ก็ติดครับนะนะโอ้โหนี่ฮะสองตัวแพ็คคู่เลย โอ้เหนื่อยเหนื่อยครับมากนะนะ ตายตาย
ดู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 รุ่นหลัง
ไปลุด
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วตกจริงๆกินจริงๆครับนะนะโอ้โห เหลือเงียบกริบครับนี่ใหม่แล้วครับนะ โอ้โห มาเลยครับนะนะแบบนี้ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับนะนะ หวานเจี๊ยบครับนะนะนี่ฮะมาแล้วครับโอ้โห ปลากดปลากดข้าวโอ้โหครับ โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับนะ ใช้ได้ครับตัวนี้ พากบมาเลย อ๋อปลาเลยครับตุ๊กตาตุ๊กตาครับนะ ตุกาตุกา โอ้ ตัวสวยๆครับนะนะ
มันเนี่ยมันเนี่ย
อืม
โอ้ระวังนะฮะระวังหางนะฮะ
โอ้ยเยอะเยอะเกี่ยวเกี่ยวล่าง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 มา
หักเงียงอ่ะเอาหน่อยครับตุกาโอ้เกี่ยวเกี่ยวข้างมาโอ้โห ผ่านเลยครับมาเลยครับ
มาแล้วอะไรไม่รู้นะครับ
มีเก้ามีเก้า เจ็บไหมปะวะ
มาด่ะ
นอนปวดปวด
มาไม่เปะแต่ได้
หลุดแล้วแน่เลย นู่นใช้ได้นะครับตัวเนี้ยนะนะ ต้องรอดูครับว่ามันตัวอะไร แต่ว่าใช้นี่ผ่านเลย จับรู้เลยนะครับนี่ใช้ รู้เลย ใช้ได้แน่นอน โอ้ ดำมืดไปเลยครับนะฮะตัวนี้ โอ้โหไซส์กิโลแน่นอนครับตัวนี้ ฮุบ โอ้
โอ้
โหตายตายนะ โอ้ใหญ่นะนะ
หมาผู้
ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับนี่ฝั่งนี้ก็กินอยู่นะนะนะนี่ฝั่งนี้ว่าเรามาฝั่งนี้ก่อน นี่ครับนะนะมาแล้วครับนะนะโอ้โห
ขึ้นในกอนี่ลองมานิดนึง
โอ้โห โอ้โห ปลุกกึกกึกแล้วว้าว นี่โอ้โหตายตายตายพุ่งเลยพุ่งนี้มาแล้วโดนอีกครับนะนะโอ้โหฝั่งโอ้โห
สองเลยสองเลย
มาแล้วครับนะนะ ปลากดที่ปลากดมานี่อี อืมปลาเบนเยอะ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 เบนเยอะแยะ โอ้มาแล้วครับนี่ฮะโอ้โห ตัวสวยๆครับอือหือ ใช้ได้ตัวนี้ โอ้ย กระเบนครับ ไม่กระเบนก็มูทู
ท้ายไม่ถูก ครบเรือใช่ไหมหนัก
หนักวุ้งเลย
จับเองจับเอง
โอ้ลงไงมาแล้ว ทุ่งกาทุ่งกา
อ่า
โอ้โห นี่ครับนะนะ อืม